สวัสดีครับ เมนูแนะนำบายกิติครับ วันนี้มาอยู่นี่เลยครับ อยู่ตำบลไผ่สิงห์อำเภอชุมแสง นี่ตรงนี้นะฮะอำเภอชุมแสงจังหวัด นครสวรรค์เดี๋ยวผมจะปักพิกัดเลยวันนี้มันจะไม่แนะนำร้านนี้เลยมาดู แซ่บวัน แซ่บวัน วันนี้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วย เดี๋ยวจะแปะไว้หน้าคลิปวิดีโอเขาบอกว่าสามารถสั่งได้นะ สั่งประมาณเท่าไหร่นะไม่รู้เดี๋ยวคุยกัน โดยเฉพาะนี่มีคนกลางคนละครึ่งด้วย ไม่ต้องพกเงินเอาโทรศัพท์เครื่องเดียวมา เดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านแซ่บวันของพี่วันแล้วกัน ไปด้านในดีกว่า ฮะ โอ้โหบรรยากาศ เนี่ยท่านผู้ชมดู โทรสั่งที่เบอร์นี่เบอร์นะฮะ 0875894061 นี่มีไลน์ add ไลน์ด้วยนะฮะ add ไลน์เดี๋ยวผมจะ ไว้หน้าคลิปวิดีโอโดยเฉพาะที่ขึ้นชื่อนะท่านผู้ชมเขาบอกว่าเกี่ยวกับเนี่ยแหละ ซกเล็ก อ่อมผักชีลาวโอ้โหแล้วก็มีซอยจุด้วยโอ้โหนี่ มีหลายมีอะไร พี่ขม เนาะลาบน้ำตก ต้มแซ่บเนื้อย่าง หลากหลายกว่านี้เดี๋ยวเราไปด้านในร้านดีกว่า บรรยากาศนะฮะร้าน พี่วันก็เรียกว่าแซ่บวันขึ้นมาด้านใน บรรยากาศโอ้โหวินเทจเลยนะท่านผู้ชมดูนะ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุยกับพี่
สุพี่วันค่ะสุวันค่ะ
พี่วันชื่อร้านว่า
ค่ะ แซ่บวันค่ะ
แซ่บวัน
ค่ะ
โอเคครับนี่ร้านแซ่บวันขายประเภทอาหารอะไร
อาหารพวกอีสานนะคะส้มตำซกเล็กเนี้ยค่ะต้มแซ่บเนื้อแซ่บหมู
นี่คือเมนูแนะนำเลยใช่ไหมที่ขึ้นชื่อเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีลูกค้าทุกวันไหมเนี่ยเหรอ
อ๋อทุกวันค่ะพวกอบตพวกอะไรอำเภออะไรเงี้ยค่ะ
ทุกวัน ตำแหน่งตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เออ
แบบว่าผมอยากจะมาลูกค้าอยากจะมาแล้วเนี่ย
เส้นเส้นชุมแสงท่าตะโกค่ะ
อ๋อชุมแสงท่าตะโกตรงนี้คือตำบล
ใช่ค่ะ ไผ่สิงค่ะ
ไผ่สิงห์อยู่ใกล้ๆอะไรบ้างที่สังเกตง่ายๆเพื่อนๆมา
อ่าจะผ่านโพวัดโพหนองยาวก่อนนะคะ
วัด
โพหนองยาวค่ะ
โพหนองยาว
ค่ะแล้วก็ตรงมาเรื่อย
กี่กิโลนะ
ก็โคกสวยไหมไม่จะเป็น
เอาเป็ดกลางๆเราตำไทยตำไทย
ใช่
เป็นในวันๆขายดีไหม
ก็พอได้ค่ะพอดีคนผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ
มีคนแขกนอกไหมแบบต่างพื้นที่อย่างเงี้ย
อ๋อมีพวกรถพ่วงรถอะไรเงี้ยค่ะก็ผ่านไปมา
ผ่านไปผ่านมาพออยู่ได้ไหม
ใช่ค่ะ พอก็พออยู่ได้นะคะ
โอ้ตั้งแต่โควิดมาเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆค่ะ ทำนาด้วย
อ๋อนี่คือถามจริงๆ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่8 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะคะร้านเราทุกวันค่ะเอ้ยเว้นวันพระขอโทษที
ทุกวันไหม อ๋อ เว้นวันพระเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำมานะถ้าวันพระอย่ามา
ใช่ค่ะ
พี่วันไปทำบุญที่วัด <laughs> โอเคนะ
ค่ะ
โอเคนะ นี่ฮะ ดูการตำนะท่านผู้ชมว่าการตำก็ต้องเสยจากข้างหน้ามาข้างหลัง นี่นะเป็นการตำที่ถูกต้องเลย ถามนิดหนึ่งพ่อบ้านชื่ออะไร
ชื่อศักดิ์ค่ะ
ตาถึงนะเนี่ย ที่ออกพี่หวานเป็นคู่ชีวิตอะ
<laughs>
มะละกอนี่เป็นมะละกออะไรน่ะกึ่งสุกเหรอ
เรามาผสมกันนะคะ
อ๋อมาผสมนี่คือสูตรของเราป่ะ
จะได้ ใช่ค่ะจะได้สีสวยๆ
เหรออ๋อครก25
ค่ะ
บาทใส่เยอะๆไม่ต้องเอาใจนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามา
ไม่ค่ะนี่ทำปกตินะคะ
อ่ะปกติเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะแบบเสิร์ฟทุกวันเลยค่ะ
มาเลยครับท่านผู้ชมพี่วันนี่คืออะไร
ต้มแซ่บหมูค่ะ
ต้มแซ่บหมู
อันนี้ข้าวเหนียวนะคะกระติบละ
ข้าวเหนียวกระติบโอ้โหพี่วันถามจริงต้มแซ่บนี่เท่าไหร่
40ค่ะ
40 บาท
ใช่ค่ะ
ขายไปได้ไง
อ๋อ <laughs> เนี่ยราคากันเองหมดเลยค่ะ
โหนี่ก็มี60 70 80นี่มา 40 บาท
อ๋อ ค่ะเราขายเท่านี้พอค่ะ
ตัดราคาหรือเปล่าโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมดู
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ถ้วยเบลเลอร์เลยฮะโอ้โห 40 บาทข้าวเหนียว10
ค่ะข้าวเหนียว10 บาทค่ะ
บาทเดี๋ยวดูข้าวเหนียวก่อน ร้อนฉี่เลยนะนี่ดู10 บาทโอ้โหนี่มันเกินนี่ซื้อข้างทางเลย20 บาทอันเนี้ย โอ้โหนี่ไม่มาร้านนี้ไม่รู้จะว่าไงฮะวันนี้กิตติมาถึงร้านแล้ว นี่ อันนี้ผักกินกับ
เนี่ยค่ะกินกับส้มตำก็ได้ค่ะ
อันนี้คือใบชะพลูอันนี้ส้มตำไทยใส่ปูส้มตำไทย
ใบชะพูค่ะ ปูอันนี้ไม่ใส่ ไม่ได้ใส่ปู
ถามนิดหนึ่งจานเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ผมลืมไปแล้ว
25 บาทเองค่ะ
25 บาท
ค่ะแต่ถ้าตำกุ้งสดเราจะ40บาท
ไม่คิดว่าจะเอากำไรมั่งเหรอ
อ๋อนี่ก็โอเคแล้วค่ะ
อ๋อทีนี้เดี๋ยวรสชาติเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะได้
โอเคครับ พูดไปโอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้พี่วัดเอาใจผมหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ได้เอาใจเลยค่ะ
จานเท่าไหร่
40ค่ะลาบหมูแต่ถ้าลาบเนื้อ 50ค่ะ
40 เห็นไหมฮะไปกินที่อื่นนะผมโอ้โห40ไม่มีแล้วอันนี้ 25อันนี้40อันนี้
ถ้าลาบ 40ค่ะ
40โอ้โหมันจะเอาเวลาไหนไปรวยอะเนี่ยแบบนี้ขายอย่างนี้อ่ะ มาร้านพี่วันเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะดูก่อนนะเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูสีสันนะดูสีสันก่อน น่ากิน น่ากินความพิเศษของพี่วันก็บอกว่าเอามะละกอนะที่ไม่สุก แล้วก็ ที่สุกกึ่งกึ่งสุกนิดๆมาผสมกัน รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวส้มตำรู้กันดูสิส้มตำก็มีขายทุกร้านน่ะซื้อตรงไหนก็ได้แต่ความอร่อยเนี่ยไม่ใช่หากันง่ายๆนะลองดู ไอ้เนี่ยสั่งส้มตำไทยและใส่ปู ส่วนจานนี้คือตำไทยจริงๆ ความพิเศษนะ โอ้โหผมสั่งไม่ได้เผ็ดเยอะนะของกลางๆ กินส้มตำนะพอแตะลิ้นเนี่ยอร่อยไม่อร่อยนะจะเพื่อนๆจะรู้ อันนี้ถือว่า ใช้ได้ฝีมือดี คือเสียดายนะมาอยู่ในป่า ก็ทำที่บ้านนอกโดยเฉพาะบรรยากาศของร้านนะ โอ้โห คือดัดแปลงอะจากบ้านแบบร้านธรรมดาแบบดัดแปลงยกพื้นขึ้นมาแล้วก็มีห้องมีหนึ่งห้องด้วยหลายใครแบบนั่งแบบแนววินเทจเลย ยกสูงกว่าตะดนนะร้านอะ ถึงจะอยู่ร้านก็เรียกว่าอยู่ต่างตำบลนะแต่ยกทำขึ้นมา อันนี้ จริงๆที่ร้านอะที่ขึ้นชื่อจริงๆนะก็คือต้มแซ่บเนื้อ แต่กิตเตีย สั่งต้มแซ่บเนื้อหมู มีเนื้อด้วย ลองดูดูฮะเนื้อแต่ละชิ้นอะไม่ต้องเคี้ยวเยอะ แล้วไส้นะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ แล้วนิ่มด้วยนะไม่ต้องเคี้ยวเยอะ ผมถามพี่วันแล้วว่าเอาใจผมหรือเปล่า ไม่ต้องเอาใจก็ผมไม่ได้เอาใจมาใครมาแบบนี้ก็ได้แบบนี้หมด40 บาทดูฮะ คุณดูก่อน สงสัยนะก็ไม่เอากำไรจริงๆอย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเลย นะ ผมก็ถามแล้วบอกพี่วันอย่าเอาใจผมนะเอาใจนะลูกค้าคนอื่นมานะไม่ได้อย่างนี้เป็นเรื่องเลยนะ แต่40 บาทนะครับ <laughs> ซื้อไม่ได้ที่ไหนแล้วความอร่อยนะขอโทษนะ เขาบอกว่าถ้า อร่อยนะ อร่อยไม่อร่อยนะถ้าเกิดว่า บางคนที่เขากินอร่อยเขาจะบอกว่า อร่อยแต่ได้ของปริมาณน้อย เขาก็ยอม แต่มาร้านนี้นะแซ่บวันนะ อร่อยแล้วได้ปริมาณเยอะถ้วยใหญ่ราคาแบบโดนเลยนะ40 บาทโอ้โห อาหารตามสั่งขอโทษจานมากกว่า40 บาทเลย คุ้มเลยอ่ะมาดูอันนี้ลาบหมู นะ จาน40เหมือนกัน เนื้อล้วนๆ อร่อยจริงๆนะ ฝีมือดีจริงๆ นี่ผมสั่งไปนะ แล้วกินก่อนนี่เนาะ นี่ ใบชาพลู ตากล้องกินเป็นไหม <laughs> ตากล้องน้ำลายไหลแล้ว <laughs> ใบชาพลูแล้วก็สดด้วยนะ สดด้วย โอเค เอาเป็นว่าส้มตำก็ผ่านราคาก็โดน25 บาทต้มแซ่บก็สุดยอดอร่อย กิตติการันตีแล้ว ถ้าเพื่อนๆมานะ เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้เลยร้านแซ่บวันนะ อยู่ใกล้ๆกับอบตเนี่ย บ้านไผ่นี่แหละอำเภอชุมแสงเนี่ย นครสวรรค์นะ ถ้ามาแล้ว สั่งนะต้มแซ่บหมูต้มแซ่บเนื้อ ลาบยังไม่อร่อยนะ คอมเมนต์ก็มาด่ากิตติได้เลย การันตีแล้ว สุดยอดจริงขอโอกาสกินก่อน นะอะไรพี่วัน
ตับหวานค่ะ
มาอีกแล้วเนี่ยผมไม่ได้สั่งนะเนี่ย
ตับหวานค่ะ
แต่หวานนี่จานเท่าไหร่
50ค่ะตับหวาน
อัน นี้ราคาอัพขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะ 50 บาทใช่ค่ะ
50อันนี้ 40อันนี้40อันนี้ 25 25ข้าวเหนียว10
ใช่ค่ะใช่ค่ะ 25
บาท
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่วันผมเอาเป็นว่าวันนี้กิตินะแล้วก็ คือต้องรอลาไปก่อนแล้วขอกินต่อแล้วกันนะครับขอลาตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวคลิปยาวเพื่อนๆจะเบื่ออย่าลืมนะ ผมลง เบอร์ไลน์พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ ร้านแซ่บวันไว้หน้าคลิปวิดีโอนะครับใครมาผ่านแถวนี้ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูก add ไลน์มาหาเจ้าของร้านเลยแซ่บวันเปิดตั้งแต่
8 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งค่ะ
8:30 ถึงทุ่มครึ่ง ทุกวันยกเว้นวันพระเพราะว่าพ่อบ้านพาแม่บ้านไปไหว้พระแล้วขอวันหนึ่งขอพักผ่อนวันหนึ่งนอกนั้น โทรมาได้ตลอด 8:30 ถึง ทุ่มครึ่ง วันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูว่าเดี๋ยวกิติจะไปนั่งทานร้านไหนเมนูร้านไหนที่ กิติจะแนะนำวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ